ช่วง Candid Can Talk สนับสนุนโดย Living at Ease พระราม 2 จาก Land and House โทร 1198 นมเปรี้ยวดีไลท์สูตรน้ำตาล 0.1% สารรักจาก AIS
ช่วงสุดท้ายของรายการเราเนี่ยนะครับผมก็เป็นช่วงที่หลายๆ คนก็ชอบนะฮะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เราจะไป tease and teach นั่นเอง ก็คือเราจะไปแกล้งและก็ไปสอน
วันนี้เนี่ยนะครับ ทั้งนายจ๊อบและนายคังโป้ยจะพาฝรั่งคนหนึ่งไปสำรวจความคิดเห็นที่โรงเรียนเก่าของคุณนะ
เอาเหรอเขาไปโรงเรียนเก่าดิฉันเหรอ
โรงเรียนอะไรฮะ
สตรีวิทย์2
โรงเรียนสตรีวิทย์2
สตรีวิทยา2
เพราะฉะนั้นนะครับ ทั้งนายจ๊อบนายคังโป้ยและฝรั่งคนนี้จะไปสำรวจความเห็นเรื่องอะไรไปชมกันเลยครับ กับช่วงนี้ครับ Candid Can Talk
สวัสดีครับ ผมจ๊อบครับ
ผมคังโป้ยครับ
พบกับพวกเราสองคนที่จะทำให้คนไทยเลิกกลัวฝรั่งกันสักทีและนี่คือช่วง Candid Can Talk
เป็น Candid ที่จะทำให้คุณ Can Talk สามารถกล้าพูดคุยกับฝรั่งได้มากขึ้นนั่นเองครับผม วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โรงเรียนสตรีวิทยา 2 นั่นเอง
คังโป้ยคิดว่าพักเที่ยงอย่างนี้เนี่ยน้องๆก็ทำอะไรกันครับ
พักเที่ยงเขานอนกันมาไอ้บ้าเขาก็กินข้าวพักกลางวันปกติไง
งั้นเอางี้ดีกว่าฮะเดี๋ยวเราลองไปสำรวจความคิดเห็นน้องๆกันครับว่าที่น้องๆเขาต้องกินอาหารที่โรงอาหารทุกวันทุกวันเนี่ยฮะเขาเบื่อไหมหรือว่าเขามีร้านโปรดหรือเปล่าชอบร้านไหนเป็นพิเศษ
ซึ่งสิ่งที่เรากำลังจะแกล้งเนี่ยเขาเรียกว่าให้ทำแบบสอบถาม
นั่น
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า satisfaction survey นั่นเองครับผม
แต่คนที่จะทำการสำรวจความคิดเห็นในวันนี้เนี่ยไม่ใช่พวกผมสองคนนะ
อ้าว
<laughs> เป็นฝรั่งครับ
นายฝรั่งคนนี้
นี่
Excuse me, do you have a minute? I'm here to conduct a satisfaction survey. Can you please answer these questions?
เอาละครับ วันนี้บุกมาถึงโรงเรียนเพื่อสำรวจความคิดเห็นของน้องๆกัน กลุ่มนี้มาแต่โดยดีไม่กลัวฝรั่งเลยครับ เพราะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเคยไปอยู่ต่างประเทศกันมาแล้วแม่อย่างนี้ตอบได้สบาย
มาเริ่มครับ
Which year are you in?
We're senior.
Senior, so grade 11, grade 12?
Senior junior เนี่ย
12. What other kind of food would you like to be sold here?
Oh, like what we like to add in?
Yeah.
Oh yeah, that's great. Like spaghetti.
Spaghetti?
สปาเกตตี้นะฮะ
Spaghetti.
แก๊งนี้เก่งครับ ลองไปดูแก๊งอื่นกันบ้างดีกว่า นี่ครับ ยกพวกมาช่วยตอบกันเลยน่ารักจริง
In this canteen, what shop do you like the most? What shop do you like the most?
ร้านแฟชั่น
ไอแลนด์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามว่า what shop คือร้านไหน ไม่ได้ถามว่าชอบช้อปปิ้งที่ไหนครับน้องครับ งั้นข้ามไปคำถามอื่นเลยครับ ชอบอาหารอะไรมากที่สุด
The food อ่ะ speak เป็นอังกฤษกับเขาด้วย
Speak เป็นอังกฤษนะ
ไม่เอาแฟชั่นไอแลนด์นะชอบอาหารอะไรในร้าน
Rice with egg fry.
Rice with egg fry อ๋อชอบ
Rice with fried egg.
ไข่ดาวไข่ดาว
Rice with fried egg.
ไข่เจียว
Fried. No.
It's fried egg.
อ๋อใช่ไข่เจียวเพราะว่าไข่ดาวมัน star egg
นี่แกล้งไม่รู้หรือไม่รู้จริงๆครับคุณคังป้อย พูดไปได้ว่า star egg ไข่ดาวแม่จริงๆแล้วต้องใช้คำว่า fried egg ส่วนไข่เจียวก็คือ Thai omelette นะครับ เอาละครับคุณจ๊อกกับคุณคังโป้ยังคงตั้งหน้าตั้งตาหาน้องๆมาแกล้งกันต่อ แต่โรงเรียนนี้ครับเก่งจริง ๆ ครับ ไม่มีใครกลัวฝรั่งกันเลยสักคน
Which do you like the most? Which food?
Noodle.
Noodle.
Noodles, okay, noodles.
พอจะระบุได้ไหมครับว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร
Mama. Mama.
Mama noodles. So you like to eat your mother's noodles?
ไม่มาม่าบอกเขาว่ามันเป็นชื่อยี่ห้อ
This logo for the noodles.
โลโก้
Oh, I see, I see.
Logo.
Okay, it's a logo for the
มาม่า
<laughs> พูดว่ามาม่าฝรั่งเขาเข้าใจว่าน้องหมายถึงคุณแม่นะครับคราวหลังต้องพูดไปเลยว่า instant noodles บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ มาดูน้องๆแก๊งนี้กันบ้าง
What are your three favorite dishes? What's yours? Three favorite. Yep.
ชอบจานแบบไหนบ้าง
จานเปหรือว่า
จานหลุมอะไร
จานม้าลาย
ชอบจานแบบไหน
ก็จานอย่างเงี้ย
Normal dish
Normal dish เหรอ
พี่ก็ชอบนะครับ normal dish เนี่ยจานธรรมดากินง่ายดีว้ายไม่ใช่แล้วครับ dish นอกจากแปลว่าจานแล้ว ยังแปลว่าอย่างอื่นได้ด้วย ไปฟังฝรั่งเขาอธิบายกันดีกว่าครับ
Dishes means
dish จานไง
No. Food. The food.
เอา food มันก็ food ดิ
No. In English we say
เออน้องเขาบอกน้องเขาบอกน้องเขาไปเองก็ได้เราไม่ต้องไป
dishes.
Food ใช่ไหม
What do you think of the hygiene of the canteen? Hygiene.
ไฮยีน่า
Hygiene.
ไฮยีน่าไงไม่มีเนื้อไฮยีน่าขาย
ไม่มีไม่มีอันนี้ถามว่าอะไรนะ อันนี้ถามว่าอะไรนะ
Is it
Hygiene น้ำยาปรับผ้านุ่มแหมจริงๆแล้วต้อง hygiene แปลว่าสุขอนามัย หรือความสะอาดนั่นเองนะจ๊ะเด็ก
มันจะยากอะไรก็แค่อะไรอยากให้
ออกมาจะเป็นเขาเว้นที่เยอะตั้งแยะเนี่ย
พูดดิ
แล้วเคยเห็น
ก็พูดไทยก็เรื่องรู้
เคยเห็น
ก็เห็นใคร
คุณนั่นแหละ
เคยอันนี้ไหมเนี่ย
อะไรบอกอาจารย์ว่ากำลังถ่ายรายการอยู่
เฮ้ยอาจารย์จังวะเฮ้ย
เฮ้ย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 วันพุธนะ ช่อง 5 2 ทุ่ม 50 บอกให้คนทั้งประเทศรู้ว่าเราพูดได้แค่ no นี่
ตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไรครับ แค่ไม่กลัวฝรั่งก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะจ๊ะและคุณผู้ชมล่ะครับกล้าคุยกับฝรั่งแบบน้องๆเขาหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ที่เราไปสำรวจมี canteen กับอีกหนึ่งคำของโรงอาหารคือ cafeteria
ตกใจหมดเลยอ่ะ
Cafeteria
เลียนั่นเองครับผม
Cafeteria
Cafeteria
บอกก่อนเลยว่าโรงเรียนนี้นะ โอ้โหเขาปลูกฝังเด็กดีมาก ๆ เลยนะคะ เด็กทุกคนเนี่ยมีทั้ง
ว่าไป
ความกล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่ง ไม่กลัวไม่อายไม่เคอะเขินเรียกได้ว่าปลูกฝังให้ศิษย์เก่าหรือศิษย์ปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าเจริญรุ่งเรืองมาก ๆ เลยนะคะปรบมือให้กับสตรีวิทยา2ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะสมัยที่คุณเรียนเนี่ย สมัยที่คุณเรียนคุณฟอร์มอย่างเงี้ยผมว่าคุณน่าจะเอ้ยเป็นยังไงไอ้แฟนยังไงอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างเงี้ยหรอฮะ
เหมือนมากเหมือนมาก
เหมือนมากนะ
น้องผู้หญิงอ่ะคนแรกเห็นไหมคะคุณคริสคะ
ครับ
เก่งมาก
โอ้โห speak แบบเป็นไฟเลยนะ
จะมีอีกอันหนึงนะฮะ ที่เขาถามว่า which is your favorite dish ใช่
น้องก็เลยตอบไปว่า อ๋อ ชอบ normal dish ครับผมจานปกติฮะ
ใช่ ใช่ ก็คือเพราะว่าเขานึกว่าเหมือนแบบทางผู้ทำ survey เนี่ยจะถามว่าอยากจะเห็นอาหารเนี่ยถูกเสิร์ฟในจานแบบไหน ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคำว่า
เออ
plate มันก็คือจานใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นถ้วยชามเขาเรียกว่า bowl
เบอร
นะครับผม bowl ใช่ไหมครับ
์
แต่คำว่า dish เนี่ยมันก็แปลว่าพวกจานชามโดยรวมแต่
ค่ะ
dish อีกหนึ่งคำก็คือแปลว่าเหมือนอาหารที่เป็นจานๆใช่แต่บ้านเราชอบใช้คำว่าเมนู
เป็นเมนู อ๋อ
ซึ่งที่จริงแล้วมันไม่ถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
นะฮะเมื่อกี้นะครับคุณคริสเนี่ยนะครับพิธีกรฝรั่งเราก็เลยถามว่าเหมือนกับ which is your favorite dish in the canteen นั่นคืออาหารจานโปรดของคุณเนี่ยก็คือจานไหน
ก็ตอบไปก็แล้ว
ใช่
ต่อไปแล้วก็มีอีกนะที่เขาถามว่าอะไรนะ
แต่กันไป
ไข่ใช่ไหม
ไข่
ไข่ดาวเรียกอะไรคุณเฟิร์น
เมื่อกี้เขาซัดเลยไม่รู้ว่าเป็นเด็กหรือว่าเป็นทางโป้ย
ครับอะไรครับ ครับผม
เออ
star egg
แต่ถ้าไปแปลงั้นเลยนะครับผม star egg ฝรั่งจะฟังแล้วว่าเป็นไข่ดารา
อ่า
ไข่ดาวคือ fried egg ไปเมืองนอกเนี่ย
เออ
fried egg เขาก็จะมีแบบไข่ดาวแบบไม่สุกเขาเรียกว่า
ครับ
sunny side up ก็คือเหมือน
ครับ
Sunny side up
แบบฝั่งพระอาทิตย์ก็คือชูขึ้นฟ้า
ครับผม
ถ้าจะเอาสุกเนี่ยนะครับ ผมก็บอก over easy
Over easy
over easy ก็คือแปลว่าอะไรครับ แปลว่าพลิกให้นะฮะ
พลิกง่ายคือสุกแล้ว
แล้วเขาไข่ดาวไอ้ไข่แดงก็จะสุก แต่ถ้าเป็นไข่ดาวบ้านเราเนี่ยนะครับผมก็คือผมเคยไงป้าครับขอกะเพราไก่ไข่ดาวไม่สุกนะครับ ป้าบอกเลยครับ ป้าโมโหไงคนเยอะ แล้วแต่น้ำมันแล้วกันนะ น้ำมันร้อนก็สุก ได้ครับป้าครับผม
ไข่เจียวอ่ะ
ไข่เจียวก็มีออมเล็ตไง
ออมเล็ต
ใช่ผม
วันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์มากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่คริส ขอบคุณนายคังโป้แล้วก็นายจ๊อบด้วยเลยวันนี้นะ
ครับ
ถูกต้องขอบคุณมาก ๆ และในครั้งหน้านะคะ ในจ็อบในครั้งโป้ย หรือจะเป็นฝรั่งคนไหนนะคะ ที่จะวันนี้เขาบุกไปถึงโรงเรียนแล้วนะ
อืม
อนาคตเขาอาจจะบุกไปถึงบริษัทที่คุณอยู่ หรือว่าบุกไปถึงมหาวิทยาลัยที่คุณอยู่ก็ได้ เตรียมตัวให้ดีนะคะ รับมือกับพวกเขาให้ดี แล้วก็ไม่ต้องอายเข้าไปคุยกับเขาเลย
ใช่ ก็วันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะครับผมแต่แน่นอนครับ ขาดไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้ เราจะอยู่ไม่ได้อย่างแน่นอนครับผม ขอขอบคุณกูลิโกแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 AIS โออิชิกรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่น Suzuki Way of Life นมเปรี้ยวพร้อมดื่ม Delight และไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ขอบคุณมากเลยครับ
คุณนะคะ
อย่าลืมครับ ติดตามเราได้ทุกวันพุธ 2 ทุ่ม 50 ทางช่อง 5 แห่งนี้นะครับ แต่วันนี้เรา 3 คนลากันไปก่อน See you again next Wednesday สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้ชีวิตงดงามด้วยความรู้